เลย
พี่ไล่ไปแล้วใช่ไหม
เออได้ไปแล้ว
จับตัวพี่สิงห์ไพรจ๋า
เฮ้ย
โอ๊ยเอ้ายังไงเนี่ยพี่
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ให้ไล่ไปแล้วทำไมเข้ามา
กันไล่เขาไปแล้วเขาไม่กลับเลยไล่เข้ามาข้างในแทน
เอ้า
จัดการ
พี่สิงห์ไพร
มาทำไมเนี่ยมาอะไร
เพราะว่าฉันมาอะไรอ่ะมีความในใจอยากจะมาบอกพี่นะจ้า
ความในใจอะไร
บอกเลยบอกเลย
เพราะว่า ฉัน
พี่บอกมา
ได้เพราะว่าฉันมาลัย <laughs> รักพี่สิงห์ไพรนะจ้า ฉันรักพี่นะ
เขารักเองอ่ะ
แล้วพี่รักฉันหรือเปล่าอ่ะ
เราเป็นพี่น้องกันก็รักกันได้นี่นา
เออแต่เองยิ้มแปลกๆนะพี่น้องเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
อะไรบอกไปเลยบอกไป
เอ๊ะ
เราเป็นพี่น้องกันได้รักกันได้
เลยว่ารักแบบไหน
ไม่ใช่คือว่าฉันมาลัยอ่ะฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นไม่ได้รักแบบพี่น้อง คือฉันมาลัยรักพี่แบบ <laughs> แบบเป็นแควนกันน่ะ เป็นแฟนกันได้ไหม
เป็นแฟน
แฟน
ได้ไหมอ่ะ
ได้เปล่า
ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้ ฮะ
ยังทำไม่เป็น
ทำอะไรไม่เป็น
ทำอะไร
ยังเกี้ยวไม่เป็นเออไม่ได้ไม่ได้กลับไปเลยเออเป็นพี่น้องกันรักกันไม่ได้หรอก
อะไรกันทำไมไม่ได้ล่ะฮะ
กลับไปเลย
ไม่ได้
ไม่เอางั้นฉันก็ไม่กลับสรุปแล้วพี่จะรับรักฉันไหม
ไม่รัก
อ้าว
เป็นเรื่องแล้วทีนี้
ถ้าไม่รักนะฉันจะเป่าคาถาเล่นของใส่พี่แล้ว
เอาแล้ว
กลับไปกลับไป
จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลย
เอาเลยเอาเลยพี่ ไล่ด้วย
ไล่ด้วยเออ
ฉันจะเล่นของสักหน่อย
เขาจะเล่นของแล้ว
ดูสิว่าจะยอมรับรักหรือเปล่า โอ้ เมตตามหา นิยม จะเป่าเพีย เท่าหางตาคม
อย่ายิ้มดิเราไม่ชอบเขาอย่าไปยิ้มดิเออไอ้นี่มองหน้าก็ยิ้ม
ให้หลงพิรม
เขาจะเป่าคาถา
รักใคร โอมนะโมนะโมนะกุโรกุระกุโรกุระกุโรกุระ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 
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ผลแล้วเว้ยได้ผลแล้วเว้ย
เฮ้ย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 โดนคาถาดิเออ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เฮ้ยเป็นอะไรอะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย ได้ผลแล้วได้ผลแล้วได้ผลแล้ว ฮะ
เป็นไง
เป็นไงเนี่ย
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
ขนลุก
โอ้ย
ห่วย
ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
เพียงอีมังปัดเพียงตลอด
เฮ้ย
สู้กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
เป็นยังไงไซ ใจพี่แข็งร้ายแรงป่านใด
กลับไปเลย
ในหัวใจพี่อ่อนแออ่อนแอ
เออ ไม่ชอบ
เพียง อีมังปัดพี่ยอมให้ก่อนต้องรักแล้วแน่
โถ่ย
เจ็บใจจริงไม่ใช่เล่นแลเจ็บใจแท้หลวงพ่อช่วยทีเป่าที่ไรพี่ก็ไม่เพลิดเพลินเป่าหลวงพ่องั้นพี่ก็เบื่อหน่าย
ไม่ชอบ เอาแล้วครับ
เป่าหลายเที่ยว
อย่าอย่าอย่า
ก็เสียไม่มีคาถาน้องนี่
อย่า อย่า
ก็เสือ
เฮ้ ไม่ชอบ
เพียงอีมังปัน
ไม่ชอบอย่าไปเต้นกับเขาสิ
เพียงอีมังปัน เพียงอีมังปัน เพียงเพียงเพียงอีมังปัด ว้าย
โอ้โห
พี่สิงห์ไพร
อะไรเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คนไม่ชอบ
มาตอบทำไมก็ไม่รู้ ไม่เล่นของแล้วยังมารับรักเลย
มือน้อยๆแต่แก้มแดงเลยอ่ะ
เจ้า มาเอ๋ยมา ลัย
เรียกหนูเหรอ ทำไมเหรอ
เอ็งคิดยังไงกับพี่
โอ้ ผัก
น้องอย่ามาทำเสาสี
ทำไมอ่ะ
มองแล้วไม่ดีสักสิ่ง
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
พี่ปอยอย่ามาล้อเล่น
ทำไมหรอ
เป็นทำไม่เป็นจริงๆ
โอ้โห
เราไปบอกเขาได้ไงเราว่าเราไม่เป็นนะ มันฝึกก่อนฝึกได้ฝึกได้ไปถามป้าบิ๊กอะ
ไปกลับไป
พี่ นี้ เป็นพี่ คนโต ทำไม ทั้งงอ ทั้งเงา ไม่เคยมอง น้องสาวนี่
คนไม่ชอบ
พี่กำลังเพลากำลังพิง ขอกอดพี่เบนซ์
เฮ้ย
ไว้ไกลๆ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหเป็นไงแน่นไหมแน่นไหมแน่นไหมน่ะ
ไม่มองด้วย
อย่า อย่า
โอ้ย
แหมอย่าจะได้ก็ยิ้มแป้นเลยนะ
ใช่ อย่ายังไงทำไมยิ้ม
อย่าปล่อยนะ
มานี่ก่อนมาใกล้ๆจะบอกอะไรมานี่ แล้วบอกพี่เบนใกล้ๆจะบอกสดใส เอ้ยจริง
เอาเลยยังไง
มาไล่กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
ๆว้ายพี่จะตีฉันเหรอ ช่วยด้วยพี่เบนเขาจะตีหนู
ไปเลยเอ้ยกระโปรงขาดแล้วเฮ้ย